สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่มีริ้วมีรอย ผิวไม่เต่งไม่ตึง ผิวแห้งกร้าน ผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะ ใครจะใช้เจลวัสลีนแบบไหนได้เลยนะคะ เจลวัสลีนตัวนี้มีขายที่ DM นะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือ baby oil จอห์นสันสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ e ที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสม2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าวัสลีนเขาจะค่อนข้างหนืดนะคะ ถ้าเราไม่ผสมแบบนี้ก่อนเขาจะค่อนข้างผสมเข้ากับตัวอื่นยากนะคะ ให้เราผสมเป็นเนื้อครีมก่อนนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้นมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราผสมให้เข้ากันแล้วเนื้อเขาจะฟูสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อจะฟูสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อฟูที่สวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนื้อของเขาจะฟูเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน สูตรนี้ใครจะพอกใครจะทาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้นะคะ ในส่วนของคนจะทาแบบนี้ทำเป็น day cream night cream ได้เลยนะคะ ในส่วนของคนจะพอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราใช้ไม่หมดให้เราเก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเขามีนมสดเขาจะเสียเร็วนะคะ ให้เราเก็บเข้าตู้เย็นได้ไม่เกิน 5-7 วันนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเขาเสียแล้วเรา ทิ้งแล้วเราก็ทำใหม่นะคะ ทุกคนอย่านำมาใช้อีกนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ